Like eternal sunshine.
สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Make MYDIEW จะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปปิดความสนุกสนานของค่ำคืนนี้คือเพราะว่าคลิปนี้จะมีถึง 3 เพลงคือซึ่ง 3 เพลงก็มี1บอยแบนด์กับ 2 ศิลปินโซโล่บอกเลยว่าทั้ง 3 เพลงที่ออกมาในคลิปนี้มีความน่าสนใจทั้ง 3 เพลงเลย เราก็เลยรวมทั้ง 3 เพลงมาอยู่ในคลิปนี้เธอ เพราะฉะนั้นก็เรามาเริ่มกับเพลงแรกที่เรา reaction ก็คือเพลงนี้เลยเธอ ATEEZ ซึ่งจริงๆแล้ว ATEEZ ก็เพิ่ง comeback เพลง Deja Vu ไปซึ่งเราก็ได้มีการ reaction เพลง Deja Vu แล้ว ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกดูได้เลย ซึ่งเพลงที่เรา reaction ในคลิปนี้ก็คือ Eternal Sunshine เธอ ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่มีการแบบว่ามีการโหวตกันว่าระหว่าง Deja Vu กับเพลงนี้เพลงไหนจะเป็นเพลงโปรโมทสุดท้ายก็คือก็เป็นเพลง Deja Vu แต่เพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่มีการให้โหวตแต่เราก็คิดว่าเพลงนี้น่าจะมี MV อยู่แล้ว แต่ไม่รู้จะปล่อยเมื่อไหร่ ซึ่งก็คือปล่อยมาประมาณ2วันก่อนได้ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้ามาฟังเพลงของหนุ่ม ATEEZ กันเดี๋ยวเธอมาดูดีกว่าค่ะ Eternal Sunshine มาเลยจ้า เตรียมโยกหัวรอแล้วอ่ะเพราะเพลงมันต้องน่ารักจิบจิบจิบ มินกิจองโฮโอ้พี่ยุน โอ้ โอ้อย่าฟังดีนะ สควาดีมาก น่ารัก อุ้ยซันน่ารัก ฉันชอบตรงไงว่าเพลงแบบสบายๆแบบฟังสบายๆชอบอะไรแบบนี้ไง มินกิหล่ออะ มินกิหรือปะยิ่ง comeback ยิ่งหล่อ คือแรกๆมายังแบบเฉยๆรู้สึกว่ายังแบบว่าเอ๊ยยังแบบยังไงแต่พอไปไปมาหล่อมาก เป็นโฮเนียน่ารักอ่ะ ก็คือเพลงก็มีความ summer ใสๆแต่ที่แต่ละคนก็คือมีความเท่ๆ cool ๆมาก จริงๆเพลงนี้มีการฟังไปแล้วตอนเป็น audio นะแต่พอดู MV มันก็ดูแบบ น่ารักอะอยากเต้นตามอะบอกเลย โอ้โหน่ารักอ่ะ ใช่ ใช่ตา sunshine รถก็คือแบบบึนเครื่องให้เลย ใช่ เพลงมีความเลยอุ้ยพี่ฮงหล่อ ผมพี่ฮงคือแบบส้มกินใจมาก ฉากนี้สวยนะแบบเห็นหลายวงแบบ ถ่ายเมื่อกี้นึกว่า MV กระตุกแบบชีสอย่างเงี้ย ซานหล่อ คือเอาจริงพอซานเห็นในลุคใสๆอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าดีมากนะลุคเท่ๆก็ดีนะแต่แอบชอบแบบลุคใสๆรู้สึกว่ามีความน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะเธออ้ายเป็นกี่กับตรงโทน่าน่ารักน่ารักน่ารัก เท่ป่ะ น่ารัก feeling โอ้ ชอบท่าเนี้ย เหมือนนกกำลังบิน เอาเลย เท่มาก ก็ มัน คือตอนฟังเพลงอ่ะก็รู้สึกเป็นน่ารักน่ารักแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดู MV รู้สึกแบบมันมีความแบบ cool ๆอ่ะ feeling งานมือคือแบบเยอะมากเต้นไม่ได้ ชอบร้านนี้มาก ตาตาซานชายโอ้ตาย น่ารัก Eternal Sunshine อ่ะหรือว่าจบแล้วอ๋อมีต่อมีต่อมีต่อ เดี๋ยวมีต่อแค่นี้ อ่ะ แค่นี้จริงๆ มีต่ออีก โอ้ โอ้ MV มีปริศนาปิดท้ายอีกแล้วเธอ และแต่ละวงหลายๆวงที่ชอบทำแบบนี้นะ ฉันจำได้ไหมจำไม่ได้เธอเพราะลืมเพราะว่ากว่าจะ comeback ครั้งต่อไปหรือว่ากว่าจะจำได้ว่าเพลงเก่าเป็นยังไงก็คือจำไม่ได้เธอ แต่ยังไงก็น่าจะมีแบบว่า symbolic บางอย่างที่แบบต่อเนื่องกับเพลงสักเพลงหนึ่งนะ อันนี้เดาเอานะ แต่อย่าบอกว่าเลยว่าเพลงนี้น่ารัก ฟัง audio แล้วว่าน่ารักแล้วใช่ปะฟังอันเนี้ยน่ารักเข้าไปใหญ่โอ้ยเธอ ฮอตเลยห้องฉันตอนนี้คือความน่ารักของซัมเมอร์มันสาดแสงมาในห้องในยามค่ำคืนนี้คือแบบแทนจะหนาวเย็น ร้อนมากเธออุ้ยดีงามทุกคนเลยเธอ เพราะฉะนั้นก็Eternal Sunshine ดูเวอร์ชัน MV น่ารักกรุบกริบมาก เดี๋ยวเราไปต่อกับคนที่2 generation ก็คือนี่เลยซึงยอนเธอกลับมารอบนี้ก็มาเท่ๆอีกแล้ว แต่รู้สึกว่าภาพที่ออกมา มีความแบบอบอุ่นไหมมันมีความแบบนุ่มๆไหมแต่เป็นนุ่มๆที่มีปริศนาอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่ มันปนไปด้วยความแบบรอคอย หรือว่าแบบความรักที่แบบกำลังรอคอยอยู่หรือเปล่านั้น เราก็ไม่สามารถรู้ได้เพราะฉะนั้นก็ไปฟังเพลงของซึงยอนกันเลยเธอ มาดูดีกว่าค่ะ แต่ว่าเพลงของซึงยอนที่ฟังค่ะทุกครั้งรู้สึกว่าแต่ละเพลงอ่ะ มันจะมีความเป็นแบบฝรั่งฝรั่งอินเตอร์มากนะ แล้วเพลง MV กลิ่นอายจะมีความเป็นหนังๆ เปิดมาก็รู้สึกว่าแบบมีความน่าสนใจแล้วอะ จังหวะมันเหมือน อ๋อ ชอบจังหวะแบบเคาะอ่ะ เอ้ยดี เออ มันมีความน่าสนใจในแบบจังหวะเพลงอ่ะ อุ้ยซึงยอนหล่อคือขนาดไว้ผมยาวยังดูดีอ่ะ โอ้ยดี อ๋อ เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ my god นั่นเลื่อนเหรอ อ๋อ มันเหมือนเป็นความรักหรือว่ายังไง หรือว่า MV ต่อจากครั้งที่แล้วหรือเปล่าลืมไง แต่ชอบนะ MV ขึงซึงยอนดูทุกครั้งอ่ะคือดูรอบเดียวไม่ได้นะหลังจากจบอะไรเงี้ยต้องไปดูต่อ 2-3 รอบนะเพราะว่า MV มันมี story ตลอดอ่ะ แต่ อ๋อไม่น่ามีความแบบ สีซีดๆอ่ะเหมือนแบบคนป่วยอย่างเงี้ยหรอ แต่จังหวะเพลงเก๋ มันมีความรู้สึกแบบ แฝงด้วยความเศร้า เออ ความเศร้าบางอย่างหรือการรอคอยอะไรอย่างเงี้ย คือจังหวะอยากจะเต้นนะแต่แบบ ซึงยอนคือเศร้ามากอ่ะเข้าใจปะซึ่งก็ไม่สามารถเต้นได้อยากจะคลายตามเลย มันคือความเจ็บปวด แต่จังหวะเพลงชอบจริง มีความแบบบอกไม่ถูกอ่ะมันโอ้ บอก จังหวะมันอินเตอร์มาก เหมือนนักร้องพวกฝรั่งที่แบบอยู่คนเดียวแล้วแบบดีดกีตาร์ไปด้วยแล้วร้องเพลงไปด้วยอย่างนั้นเลยเธอโซโล่โซโล่ฝรั่งมาก แต่ไม่รู้ว่าชั้น stage จะเต้นหรือเปล่านะเพราะว่าอันนี้ยังไม่เห็นท่าเต้นของเพลงนี้เลยอ่ะ มีเห็นตอนเมื่อกี้ตอนฉากหนึ่งที่เป็นแบบลงรถมั้ง เนี่ยเห็นแค่เนี้ยก็เลยไม่รู้ว่าของจริงจะมีเต้นหรือเปล่าแต่รู้สึกแบบ คืออยากเต้นนะจังหวะดนตรีมันชวนเต้นนะแต่รู้สึกว่ามันต้องเศร้าอ่ะ อ๋อ อย่าบอกนะว่าเป็นคนฆ่าผู้หญิงหรือว่ายังไง หรือตัวเองตายไปแล้วเหรอ เอาดีๆยังไง ยังไง เฉลยไม่เฉลยยังไง โอ้ my god โอ้คืออะไรอะ คือแบบปังเมื่อกี้คือแบบ คือซึงยอนจะฆ่าตายหรือว่ามีคนกำลังไล่ล่าหรือว่าจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นโลกหลังความตายแล้วก็ตอนนี้กำลังแบบทนทุกข์ทรมานหรือเปล่ายังไงใครรู้ยังไงแต่จังหวะเพลงเก๋มากฉันชอบมากนะแต่ถ้าใครรู้เนื้อเรื่องไงก็สามารถ spoil ด้านล่างได้เธออยากรู้มากแต่รู้สึกว่าอุ้ยที่งามมาก คือเพลงดีอ่ะคือซึงยอนออกเพลงมามีสไตล์เฉพาะตัวจริงเธอแล้วคือเพลงแต่ละครั้งที่ออกมากลิ่นอายความอินเตอร์จ๋ามากแต่ไม่ใช่แค่ความอินเตอร์จ๋ามากนะความเป็นตัวเองก็คือแบบ shine มากเด่นมากเสียงต่างๆอะไรต่างๆคือแบบคือเอกลักษณ์มากเธอแล้วคือแบบอย่างเงี้ยดีงามมากแต่ไม่รู้ว่าเวอร์ชัน stage เนี่ยจะมีเต้นหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนท่าเต้นมันก็ไม่ได้โชว์เยอะไงหรือเวอร์ชัน stage จะเป็นแบบร้องเท่ๆหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ได้ยังไงเดี๋ยวเราก็มารอเวอร์ชัน stage ของซึงยอนแล้วกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหนแต่แค่นี้โอ้โหดีมากไม่ฟังไม่ได้แล้วเธอเข้า YouTube เลยซึงยอนเพลงดีงามมากๆเธอเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปต่อกับคนที่3ที่ reaction วันนี้ก็นี่เลยเธอพี่ยองแจจ้าบอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้พี่ยองแจเป็น first mini album ของพี่ยองแจครั้งแรกบอกเลยว่าแค่นี้ก็ต้องฟังใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เราไปฟังเพลงของพี่ยองแจปิดท้ายกันเลยเธอมาดูดีกว่าค่ะ มาจ้ามาจ้า จังหวะมาก็คือแบบตุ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 บแล้วอะตุบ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 สักยกแผ่น
Can't nobody slow us down. Keep it going now.
เสียงพี่ยองแจคือแบบ
우리 둘 만의 love song.
นุ่มนวล
내게 기대 my back. 그 어떤 거래도 together 둘이 함께
เพลงของพี่ยองแจรู้สึกว่าแบบแค่เริ่มมารู้สึกว่าแบบสัมผัสได้เลยว่าอินเตอร์จ๋า
우리 눈빛이 다
แต่ก็ยังมีความเป็น
따라
ป๊อปป๊อปเกาหลีหน่อยๆปะ
내 손을 잡아 look at the
แต่เต้นก็คือแบบ
우리 시간이 빨라
รู้สึกว่าพี่ยองแจแบบว่าหลังๆมารู้สึกว่าน่าจะแบบมีการออกกำลังกายด้วยแล้วก็คือรู้สึกว่ามีความ firm ขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าหน้าต่างๆพี่แกแบบว่ารู้สึกแบบหล่อขึ้นมากๆ โอ้ยอยากจะเลื้อยตาม เออเอาเลยลูก เพลงนี้ชวนเลื้อยจริงเธออันนี้เลื้อยแบบไม่ต้องเก็บกดแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ตอนซึงยอนมีความรู้สึกแบบอุ้ยเพลงต้องเศร้าอ่ะแต่ฉันอยากเลื้อยอ่ะแต่นี่คือเลื้อยได้เลยเพราะว่าสดใสมีความสดใสเลย มีความ friendly ในเนื้อเพลง ชวนเต้นเลย
아니면 우리 둘이서 We can talk all night 'Cause I can tell you just wanna 너의 맘을 보 여줄래?
หล่อ พูดได้คำเดียวว่าหล่อ
외롭지 않게
เท่ด้วย
Oh yeah, oh yeah.
คือตอนแรกอะรู้สึกว่า พี่ยองแจลุคเขาจะมีความรู้สึกน่ารักน่ารักอะก็เลยแบบว่าไม่ได้มองแบบว่าในลุคความเท่หรือความแบบว่า cool ๆเลยนะจะมองความแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบ มาดูลึกๆจริงๆของพี่ยองแจอะ พี่ยองแจคือเท่มากๆ เพลงคือชนเต้นจริง เสียงละมุนมากๆอ๋อ อยากจะกางปีก บ้า
하루 종일 모든 순간들이 스며들어 Yeah, you hold me down.
หล่อมาก
망설이지 마, yeah, I'm all in. 네가 없는 난 don't mean nothing. 깊이 빠져들어 into you, to you.
จะเต้นตามไม่ใช่หรอ
Can we just
โอ้ไฮโนดี
to the sound?
ตา
멈출 수 없어 now.
มา ท่าบิดคือดีมาก ไม่เลื่อยไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้แบบ ดี โอ้ดีงาม อ่ะจบแล้วเหรอโอเคจบแล้ว จบเหมือนหนัง มีความเป็นหนังอยู่นะทุกคนแล้วก็จบแล้วของเพลงพี่ยองแจบอกเลยว่าน่ารักหล่อหล่อน่ารักหล่อน่ารักเลือกไม่ถูกแต่รู้สึกว่าเพลงนี้หล่อมากรู้สึกพี่ยองแจมาเป็นมินิอัลบั้มครั้งนี้รู้สึกว่าแบบ เพลงนี้งามมากไม่ฟังไม่ได้จริงๆว่าเพลงเนี้ยคือ the best มากแล้วเสียงพี่ยองแจคือแบบ ละมุนตุ้นแบบในหัวใจฉันมากคือมันดูแบบ อบอวลอยู่ข้างในแล้วท่อน high note คือแบบขั้นสุด เสียงตราตรึงมากความหล่อเลยอะไรเลยและเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบว่าเชิญเชิญแล้วเต้นเชิญเชิญแล้วแบบเลื้อยแบบ โยตลอดเลยเธอรู้สึกแบบแนะนำเลยเพลงพี่ยองแจฟังสบายๆน่ารักน่ารักใสๆมีความเท่แอบแฝงอยู่เพราะฉันก็เข้า YouTube เหมือนกันเธอ search พี่ยองแจเพลงใหม่เพราะมากเธอแล้วดู MV ไปด้วยอรรถรสดีงามส่วนทั้ง3เพลงที่เราใช้วันนี้ Eternal Sunshine ของ ATEEZ ก็คือเป็นความแบบ summer summer สดใสหล่อเท่ cool cool แบบ Cool boy โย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 อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเพลงที่ 2 ของซึงยอนก็คือมีความแบบอินเตอร์ แล้วจะบอกว่าอินเตอร์ที่แฝงมาด้วยอะไรบางอย่างที่ MV มีความน่าค้นหา ซึ่งตัวเนี้ยฉันยังค้นหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสามารถรู้เนื้อเรื่องของ MV เลยยังไง spoil ด้านล่างได้เลย มาคอมเมนต์ได้เลย จะไปอ่านทุกคนแน่นอน แต่บอกว่าเพลงของซึงยอนก็คือแบบเป็นเพลงที่ฉันอยากเต้นอยากจะเลื้อยตามนะ แต่ด้วยความที่ซึงยอนสื่อทุกอย่างออกมา มันดูมีความระทมทุกข์ความเศร้า ฉันก็ไม่กล้าเต้นแต่ชื่อเพลงอ่ะดีงามเยี่ยมมาก และเพลงที่ 3 ของพี่ยองแจก็คือบอกเลยว่า the best อยากจะเต้นแบบ ปั๊บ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 ตลอดเธอไม่พลาด ต้องเต้น เพลงนี้ต้องเลื้อย คือมันมีความจังหวะต่างๆ มันดีงามละมุนตุ้นด้วยเสียงด้วยอะไรด้วย high note ดีงามมาก เพราะฉะนั้นก็ทั้ง 3 เพลงนี้ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจทุกคนในค่ำคืนนี้ด้วย แล้วถ้าใครเป็นแฟนคลับซึงยอนพี่ยองแจหรือATEEZยังไงก็มาคอมเมนต์มามอยได้เลยว่าชอบเพลงไหนอะไรยังไงกันบ้าง เราก็จะไปตามอ่านทุกคนแน่นอนสำหรับนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราเราคลิปหน้าจะ reaction ลงไหนหรือจะ reply เพลงอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยเธอสำหรับนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบายค่ะนอนหลับฝันดีนะคะบ๊ายบาย
Vibing, vibing, yeah.